สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จะทำร่องชายคันแดนนะครับ เอาไว้ระบายน้ำ เวลาฝนตกนะครับ โน่นนะวิ่งไปนั่นแหละป่ากล้วยนั่นแหละ ก็จะวิ่งยาวเลยนะนู่นเลยแหละ สุดที่เลย ติดถนนใหญ่ด้านหน้านะครับริมบึงยี่ไฟนะครับ แต่ดินนี่ยังใช้ได้อีกนะครับเราจะเอาเกี่ยไว้ด้านนี้ ด้านในนะครับ กันน้ำขัง เอาเดี๋ยวพลิกหน้าดินขึ้นมาก่อนครับเดี๋ยวจะใช้ไปด้านหน้า ดันไปไว้เกี่ยไว้ตรงกลาง แข็งมากมาก ดินก็ถมไว้ด้วยนะครับสุดยอดแห่งความแข็งเลย ตอนนี้ไถพลิกหน้าดินอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งล่องชายคันแดนนะครับจะห่างคันแดนประมาณเมตรหนึ่งทำร่องน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า คิดว่างานสักครึ่งวันก็จะเสร็จเลยไม่ได้ ชวนอาจารย์โบ้มา เลยคันเดียวเนี่ยได้วันนี้น่าจะเต็มวันนะครับ รู้สึกว่าเรานี่จะมาใช้บริการนี่เป็นครั้งที่สี่นะนะ ณที่บริเวณแห่งนี้นะครับเจ้าของเขาก็เรียกใช้เรื่อย อ้าวถ่ายพลิกหน้าดินนะครับ ที่ชายคันแดนนี่มันสูง เราก็จะเอาดินนี่นะครับ ไปเกี่ยไว้บริเวณนี้ เกี่ยไว้ด้านขวามือเรานะครับ ถั่วเขาแล้วนะครับต้นกล้วยหมด อ่าเอาลงเลยครับไม่เหลือ บริเวณนี้มันเนินนะครับเราจะพาดินไว้ตรงกลางนี่ ตรงนี้รู้สึกว่าจะต่ำนะครับตรงที่รอยพวกเราติดเมื่อคราวที่แล้วนะครับ อ่าเริ่มมีฝุ่นแล้วนะครับ ตอนแรกมีน้ำตอนนี้มีฝุ่นแล้ว กับดินงั้นแข็งเลยนะครับ มันเป็นถนนเก่านะครับ เอาดินมาถมไว้ เอาอัดเข้าไปครับ เอาแล้วคราวที่แล้วเปื้อนโคลนอันนี้เปื้อนฝุ่นครับ อ่ามีแต่ฝุ่นครับมีแต่ฝุ่น โอ้โหแล้วปลิวมาทางเราซะด้วย อ่าสบายวันนี้ไม่มีลมให้ติดนะครับ อ่าเกี่ยบางๆมานะครับ เกียร์กลับบางๆนะครับ โอ้โหฟังเสียงนะครับท่านผู้ชมอย่างแข็งเลย อือแข็งแบบนี้ก็ต้องวิ่งหลายเที่ยวหน่อยนะครับ ก็จะใช้ใบด้านหน้าเกียร์มาตรงที่เราอยู่นี่นะครับจากที่เราไถไว้ บอกเลยนะครับ สุดยอดแห่งความแข็ง เกียร์ให้เรียบนะครับเพื่อเป็นถนนนะครับ โอ้โห ไม่เห็นตัวแล้วไม่ได้ฝุ่น มา วัดความแข็งกันนะครับ กับการใช้ผานด้านหน้านะครับ ชึบก็ให้แล้วครับตรงนั้น ที่เราเอาผานวางไว้ แล้วก็ดันมาเกลี่ยๆนะครับ ให้มันเสมอกัน โอ้โหหันทั้งคันเลยท่านผู้ชม <laughs> แข็งมากๆครับ อ่าตั้งลำใหม่ครับ มันกินข้างเดียวนะครับหันเลย ก็เดี๋ยวจะไถนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าก็เคลียร์เอาแล้วกันตามสภาพนะครับ ก็ไถระหว่างต้นกล้วยนะครับ นี่ฟังเสียงนะครับท่านผู้ชมความแข็ง ก็จะเข้าได้ประมาณนี้เองนะครับ เสียงโกกากโกกากเลยความแข็งนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ขูดเอานะครับ เดี๋ยวเราจะไถให้ชิดกอกล้วยนะครับแล้วก็ เอากงกลางนู้นๆหน่อย เดี๋ยวเราจะไถให้ชิดกอกล้วยนะครับ แล้วก็เอากงกลางนู้นๆหน่อย จะได้เท่าไหนไม่รู้นะครับ เอาติดต้นกล้วยนะครับวนไปวนมา ก็เดี๋ยวจะเอาไอ้ชิดขอบถนนแล้วนะครับหลักคะแนนอยู่ขาวๆนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปลูกผักตรงกลางนะครับ โอ้โหฟังเสียงนะครับท่านผู้ชม โกกากโกกากเลย อย่างก็ไถดินลูกรังเลยนะครับ เขามาถมไว้นะครับ ดินมันแน่น เนี่ยก็เอาแค่ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ทำอย่างนี้นะครับ ทุกร่องทุกร่องทุกร่องนะครับ ตามร่องกล้วยเนี่ย เขาไว้ปลูกผักนะครับขอให้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ติดตามแล้วก็รับชมกันสวัสดีครับ